ถุงจัดเรียงที่เป็นมากกว่าถุงจัดเรียงน้ำนมแม่ทั่วไป เป็นได้มากกว่ายังไงมาดูกัน ถุงแบบซิปล็อก 2 ชั้นขนาดใหญ่ ใส่ถุงเก็บน้ำนมแม่ขนาด 8 ออนซ์ได้ถึง 9 ถุง ภายในเป็นถุงปลอดเชื้อฆ่าเชื้อโรคด้วยอิเล็กตรอนบีม ถุงจัดเรียงแบบปลอดเชื้อที่รับรองจากองค์การอาหารและยาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีช่องเขียนข้อมูล วันที่ บันทึกช่วยจำขนาดใหญ่ แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่มีใบรับรองตรงชื่อแบรนด์ระบุที่อยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้อง ดีไซน์สวยมาก มาพร้อมข้อความให้กำลังใจ ลายลิขสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ Saker เท่านั้น สินค้า food grade medical grade มั่นใจปลอดภัยแน่นอน 1 กล่องมี 10 ถุง เป็นถุงแบบใส มองเห็นภายในได้ แต่ถ้าต้องการยืดอายุของนมแม่ แนะนำ Saker ถุงปลอดเชื้อรุ่นทึบแสง ซึ่งจะคงคุณค่าทางสารอาหารได้ดีกว่า มั่นใจได้แบรนด์ Saker พรีเมียมเกรด and ไฮควอลิตี้ คุณภาพสูงมากจริง ๆ ครับ นอกจากจะใส่ถุงเก็บน้ำนมได้แล้ว ยังใส่อาหารได้ทุกชนิด ข้าวของเครื่องใช้ สินค้าทุกประเภทที่ต้องการเก็บไว้แบบปลอดเชื้อ ถ้าคุณกำลังมองหาถุงจัดเรียงที่เป็นมากกว่าถุงจัดเรียงทั่วไป ภายในปลอดเชื้อ ถุงหนา ซิปล็อก 2 ชั้น เทียบกันบาทต่อบาท แบรนด์ Saker คุ้มค่าที่สุดแน่นอน เอาชื่อเสียงเป็นประกัน